โอเคนะฮะก็ โอเคนะฮะอยู่เอ้ย โอเคสวัสดีกันนะฮะอยู่ผมน้ำนายเคมเกมเมอร์นะครับแล้ววันนี้จะมาเล่น Minecraft กันเหมือนเดิมนะฮะตะกี้ลิ้นพันนะผม โหเปิดมาก็ลิ้นพันแล้วอะไรประมาณนี้เลยนะ โอเคนะวันนี้จะมาเล่น Minecraft เกาะร้างกันนะฮะมาผมจะมาสอนใส่ seed กันเลยฮะ seed นะฮะไม่ใช่ซิสนะครับ อ่าชื่อว่าว่า คนดีครับคนดี <laughs> คนดี อ่าครับเป็นแบบนี้ซีสนะครับ พิมพ์ตามผมนะครับสามเก้าเก้าสี่นะครับแค่นี้นะฮะง่ายๆฮะไอ้ใครก็ทำได้นะฮะ <laughs> น้อย นี่ครับเกาะร้างครับ เกาะร้างจริงๆครับ ไม่ได้โกหกนะครับดู มีอยู่แค่นี้นะฮะไม่มีอะไรเยอะเลย โอเคนะครับเราจะมาเริ่มตัดไม้กันเลยนะฮะ ครับ โอเคช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟเลยนะครับเพราะว่าจะมา เล่นแบบอย่างนี้กันดีกว่านะครับผมก็จะรีวิว map เกาะร้างละน่าจะมาเล่นกันแบบจริงๆจังๆแล้วฮะ Minecraft เนี่ย นะ จะมาเล่นกันแบบจริงๆจังๆครับ เสร็จแล้วปลูกกลับแบบรวดเร็วนะครับ โอเค หา quality ได้ไหม ผมไม่แน่ใจ ผมปรับ กราฟิก กราฟิก เฮ้ยนี่ไง ผมว่าแล้วผมปรับไม่สุด เฮ้ยทำไมมันเร็วผิดปกติ อ๋อก็ไม่เร็วมากอะฮะ เฮ้ยผมว่า อันนี้ต่างหากที่เร็ว อันนี้ใช่นะ เครียดเลย มาตัวตาย นี่ได้ยินเสียงซอมบี้แล้วฮะ เกาะร้างนะเกาะร้างจริงๆนะไม่ได้โกหก ไม่ได้หลอกอะไรเลยนะฮะเกาะร้างจริง เฮ้ยมันกระตุกอะไรหรือเปล่า นะโอ้โหมาสักที ขอบอกก่อนนะครับซอมบี้มันโคตรอึดฮะ อืม อืม What? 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 อี พี เขาบอกก่อนนะครับว่า มันยังมีบั๊กบางส่วนอยู่นะฮะ เรื่องการ enchant นะฮะ คือผม enchant มาแล้วเนี่ย มี อี เอ็กซ์ พี อยู่สิบสี่ใช่ไหมฮะ ผมใช้จนหมด มันลดมาเหลือแค่เก้าครับ คือ นี่คือบั๊กนะของมันนะฮะ ซึ่งก็ดีอยู่เหมือนกันนะฮะ ถ้าบั๊กดาบผมจะว่าดีนะ ถ้าบั๊กดาบเนี่ยจะดีมากเลย นะครับ ถ้าบั๊กดาบจะดีมากเลย โอ้คิดแล้วว่ามันแบบ ไม่ไหวไม่ไหวเลยนะ โอเคนะครับผมจะมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะฮะ ว้าว วัวเก็บไปก่อนเดี๋ยวไปเพาะพันธุ์ โอ้ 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 ผมจะสร้างบ้านตรงส่วนนี้นะฮะ แถบทะเลทรายดีไหม ตรงนี้มีถ้ำนะ แถบไหนดีนะขุดทรายไว้บ้างเดี๋ยว เพื่อต้องใช้นะ นี่หลอดอาหาร นี่ก็นะ ไม่ทำกระจกครับไม่มีอะไรมาก ก็นะ อี พี หนึ่งนะ คลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งของแมปเกาะร้างนะฮะ มันก็ซีสเกาะร้างนะคะเขาไม่ต้องเน้นคำว่าซีสด้วยนะครับ เป็น อี พี หนึ่งของซีสเกาะร้างนะครับ มาสร้างบ้านตรงนี้ครับ อุ๊ย เรียบร้อย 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 เนี่ยสามารถแบบแตะพื้นแล้วไอ้นี่ได้นะครับ เจ๋งขึ้นเยอะเลยนะ ขอบอกเวอร์ชันนี้ ใครที่ อยากจะได้ Minecraft เวอร์ชันนี้นะครับ กลับไปดูคลิปที่ผมรีวิว Minecraft ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง นะฮะ ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ อืม ครับ เอาบ้านยังไงดี ล่าง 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 ยังไงดี ล่าง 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 โอ๊ย กระโดด โอ้โห ขออนุญาตนะ ใช้แบบนี้ดีกว่า ล่าง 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 ล่างดีแวะ ล่าง ว่ายหมดแล้ว โอเคไปคุยกันต่อไล่นะครับ ระวังตัวข้ามกันนะ เอาช่วงนี้ เป็นไรไม่รู้มันบั๊กอย่างหนึ่งคือกดอันแรกไม่ค่อยติดนะครับ ช่วงแรกอะ กดไม่ค่อยติดนะ ไม่ค่อยไป โอเค ไม่ใช่ ผมว่าแคบๆก่อนนะ ไม่อยาก ไม่อยาก อืม ผมว่ามันขาดนี่หว่า ปั๊บปั๊บ อืม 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 มาครับ มาต่อกันเลย รู้สึกว่าผมจะจบตอนน่าจะสร้างบ้านเสร็จไม่ก็จัดบ้านอะไรให้สวยๆนะครับ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ผมจะรีวิวนานๆหน่อยนะฮะ เพราะว่า บางคลิปอาจจะสั้น บางคลิปอาจจะยาวนะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ สังเกตผมว่าผมอัดไม่เกิน สามสิบ นาทีมั้ง ปกตินะครับ น่าจะอัดไม่เกิน สามสิบ นาทีเลยนะครับ อะไรประมาณนี้ ผมว่าน่าจะใช่นะ ผมไม่เคยอัดถึง สามสิบ นาทีเลยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เปลืองนะฮะ เพื่อไม่ให้เปลืองผมจะทำบ้านแบบนี้นะฮะ จู้ ไม่ก็เอากระจกไว้ด้านบนก็ได้ เฮ้ย <laughs> แค่นี้ตะโกนงงเลย เฮ้ย วัว วัวเข้าบ้านนะ ปวดหัวเลย อ่า แต่ว่าไมน์คราฟภาคนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง คือมันหนุกมากเลยนะ หนุกดี ไม่บั๊กอะไรมากนะฮะ ไม่ค่อยบั๊กอะไรมากนะฮะ สำหรับเวอร์ชันนี้ ไม่ค่อยบั๊กอะไรมาก ขอวางตรงนี้กันนะฮะ เพื่อรู้ตำแหน่งบางตำแหน่งว่าอะไรอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะ เหลือไม้ขาวนิดเดียวเองอะ ไม่ต้องห่วงครับเรามี setting มันอยู่ฮะ ก็ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยพูดดัง ซะหรือเปล่า นะ แต่บอกให้รู้กันนะฮะว่าเสาร์นี้มีเฮฮะ ผมจะมาอัดกับเพื่อนนะฮะ ก็คุณท็อปนะ ก็คือคนที่ผมเล่น Terraria ด้วยเมื่อคลิป หลายสัปดาห์นะครับ คนที่ผมเล่น Terraria ด้วยฮะ ไว้ นะ ไปขุดกันลูก ไปไปไปวิ่งวิ่ง option นะ option option เฮ้ย มาเร็วเหลือ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ อันนี้ระดับ hard ใช่ไหม หรือว่าระดับอะไร อุ้ย ระดับอะไรวะเนี่ย ลืมดู ปรับก่อนเลย อือหือ โอ้โห เราถามเพิ่มไหม ขออนุญาตนะฮะ ปกติคนบอกว่าถ้าปิดอย่างเงี้ยมันจะไม่หนุกนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหินนะ แค่นี้นะฮะ ไม่ปิดหมดเลยฮะ อาจจะปิดบ้างนะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายอะไรบางอย่างนะ ในของมันหล่นนะฮะ อย่างตะกี้เนี่ยครับขันจริงๆนะครับ เหล็กวะ เจอเหล็กอะ แสดงว่าปรับได้แล้วฮะ โหมด hard โหมด ธรรมดาแล้วก็ความระดับความยากเนี่ย เริ่มได้แล้วแน่เลย แสดงว่าตะกี้ยากนะฮะ ปรับผิดปะวะ ผมจะเล่นระดับ normal แล้วกันนะ ไม่ยากอะไรมาก ไม่ง่ายมาก ไม่ไม่ง่ายเกินไป ไม่ยากเกินนะ ปานกลาง เทียบปานกลาง ยิ่งกว่าเล่น hard mode อีก เฮ้ย เข้ามาได้ถึงสามอันนะ เกิดบั๊กอะไรหรือเปล่า นี่ประตูถึงสามอันเลย ปวดหัวเลยฮะ อ้าว กามบั๊กเหรอ กามละ อืม ทีนี้ดันผ้าฮะ แล้วก็ เป็นสาม สาม สอง หนึ่ง เพราะว่ามันกดไม่ไปนะ คือ ช่วงตรงช่องแรกนะจะกดไม่ติดนะอันสำหรับผม มันเพดานวงไว้นะครับ งั้นคลิปนี้ผมขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ งั้นเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้ากันนะ อี พี สอง สำหรับซีดเกาะร้าง งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ